มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็เวลาสักหน่อยหนึ่ง นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญ ฟังธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ขอใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้พระอาจารย์มีงานที่บุรีรัมย์ ต้องใช้เวลาเดินทางพอสมควร แต่ก็ขอเวลาทาง บุรีรัมย์ว่าสักบ่ายโมงถึงบ่ายสอง เพราะวันนี้วันพระ ก็ถ้าจะไปเลยก็ยังไงอยู่ ที่จริงก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นบุญด้วยกัน การไปมาที่ไหนเนี่ยมันมันมีคุณค่าอยู่ในตัวของมัน ถ้าเราไปทำดีนะ ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน เรียกอาจารย์ท่าน เมตตาอาตมาตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่งหัดเทศ ที่วัดป่าโนนสำราญ ที่อำเภอหนองหงส์ บุรีรัมย์วัดใหญ่มาก ตอนนั้นอาจารย์ยังจำพรรษาอยู่ที่สกลนคร พอดีท่านไปแสดงธรรม พอดีท่านไปนิมนต์ ท่านไปนิมนต์พระอาจารย์ใหญ่อาจารย์สมภพ มาแสดงธรรมที่วัดท่าน แต่ว่าพระอาจารย์ท่าน ไม่สะดวก ท่านก็เลยให้อาตมาไปเทศแทน เบิ่งทีละยาย เพิ่งบวชได้กี่ปี กำลังงมๆเศร้าๆอยู่ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เจ้าไปเทศเด้อเพิ่นว่าวัดวันนี้ว่า เขาประกาศเขาโฆษณากันแบบโอ้ย ว่าพระอาจารย์สมภพสิไปเทศนะ แต่ว่าไปมาอาจารย์จรัญไปเทศ ก็แจ้งท่านก่อนล่วงหน้าอยู่หรอกแต่ว่ามันก็ อาศัยบารมีท่านพระอาจารย์ ก็เลยได้ไปแสดงธรรมแทนพระอาจารย์ที่ วัดป่าโนนสำราญที่หนองหงส์ และพระอาจารย์ประหลัดวรพงษ์แต่ก่อนท่านยังไม่ได้เป็นพระครูท่านก็ดีดี ท่านมาที่นี่หลายครั้งแล้ว แล้วไปเดินธุดงค์ที่ เขาพนมรุ้ง ท่านก็ไปต้อนรับไป ดูแลไปเคลียร์พื้นที่ให้เพราะท่านอยู่บุรีรัมย์ แล้วท่านก็เป็นผู้ที่ ขอ ขอว่าถ้าพระอาจารย์จรัญ พอที่จะเดินธุดงค์มาที่เขาพนมรุ้ง อยากให้มาเขาพนมรุ้งหรือว่าเริ่มต้นที่เขาพนมรุ้ง เพื่อจะได้โปรดดวงวิญญาณของเหล่าบรรพบุรุษบรรพชน ตั้งแต่รุ่นสมัยสร้างปราสาทขอม สร้างปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทหินพิมาย หรือว่าปราสาทหลายๆปราสาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นมรดก ทางโบราณวัตถุ ถึงจะไม่ใช่พุทธทั้งหมดถึงจะมีพราหมณ์มีฮินดู มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้า ซึ่งแต่ว่าความศรัทธานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้เราเชื่อมั่นในบาปในบุญ แล้วก็เป็นผู้ที่แบบ สร้างบุญสร้างคุณงามความดี ให้เราแบบเป็นผู้ที่ ไม่ประมาท แต่ว่าเป้าหมายการเคารพศรัทธา จะไปถึงพระเจ้าหรือว่าไปถึงเทพเจ้า อันนั้นก็เป็นความเชื่อของแต่ละคน แต่ว่าในความเชื่อนั้นก็มีความดีอยู่ คือไม่ทำบาป ละชั่ว แล้วก็พยายามทำดีให้เกิดขึ้นมากๆแต่ว่าการที่จะปล่อยวางการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้เนี่ยอันนี้มันก็ว่ากันอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าก็เลยตั้งใจไว้ จนคิดถึงคำพระอาจารย์ท่านพูดว่า มาเขาพนมรุ้งแน่อาจารย์จรัญมาโปรด พวกก้อมพวกที่เขาสร้างเขาพนมรุ้งจะเขาตายไปเท่าใดวะท่าน ไปมาต่อมาก็เลยได้ไปเขาพนมรุ้งมาสองรอบแล้ว แล้วก็ประทับใจเลย ทั้งเห็นสถานที่ทั้งเห็นอะไรต่างๆที่ เป็นมรดก ไอ้มรดกเนี่ยเราก็อย่าไปคิดว่าเป็นของ ของใครคนใดคนหนึ่ง คือมรดกเนี่ยมันเป็นของโลก เป็นของลูกของหลาน คนจะไปมองถึงเขมรมองถึงไทย แบ่งแยกโน่นนี่ อันนี้มันก็มีความชาตินิยมอยู่ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปสมัยก่อน สมัยตั้งแต่หลายร้อยปีพันปีนี่ บางทีเราก็ไม่ได้มีแบบอะไรแบบเหมือนกับ คือเราไม่ได้ไปเกิดในยุคนั้นสมัยนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรยังไง แต่ว่ารากเหง้า ในความเป็นพุทธในความเป็น จะเรียกว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลาน สืบต่อมา อันนี้เราก็เอาประโยชน์นะเอาประโยชน์ในสิ่งที่จะให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ ถ้าไปพูดเรื่องความขัดแย้งมันก็ไม่มีวันจบสิ้นหรอก ไปพูดถึงเรื่องอะไรต่างๆที่มันผ่านมาแล้ว ที่เราเคยแบบลบลาฆ่าฟันกัน หรือว่าเคยแบบมีปัญหากัน เอามาพูดใหม่ก็ เกิดความขัดแย้งใหม่ ก็เกิดความทุกข์ใหม่ เรื่องเก่าก็เกิดปัญหาใหม่ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือ ทำประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยทำอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด อันนี้ก็มีเรื่องเล่าเรื่องราวนิดหนึ่ง คืออยากให้เราแบบ ไม่ให้เกิดปัญหา ไม่ให้เกิดความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนบ้านไหนเมืองไหน แต่ว่าสำคัญก็คืออย่าเบียดเบียนกัน อย่าทำลายกัน สามัคคีช่วยเหลือกัน ก็ดีทั้งนั้นแหละ ชีวิตเราอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่กันแบบ ตลอดไป อีกไม่เกินร้อยปี เราทั้งหลายก็ตายจากโลกนี้แล้ว ในการที่เราจะเอาประโยชน์ เราก็ต้องเอาประโยชน์ในปัจจุบันนี้ ให้มากที่สุด ให้เกิดความสุข ไม่เบียดเบียนกัน ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ หรือว่าไม่ให้ทุกข์ในชีวิตในจิตใจเราเนี่ย ให้เราปล่อยวาง ให้เราให้อภัย หรือว่าให้เราให้กำลังใจกัน ชีวิตจริงๆก็คือชีวิตปัจจุบันนี่แหละ ถ้าไปมองอดีตว่าเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เวียนไปเป็นวัฏฏะ ให้เราทุกข์กับอดีต มองไปถึงอนาคต กลัวปัญหา กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้น กลัวว่าจะเป็นอย่างนี้ ก็มีความทุกข์อีก ทั้งชีวิตจริงๆเนี่ยคือชีวิตปัจจุบัน ฉะนั้นเราจึงต้องมีสติอยู่กับปัจจุบัน จัดการกับจิตใจตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ให้ได้ให้ดี และให้สามารถที่จะปล่อยวางความทุกข์ ความพอใจไม่พอใจ ซึ่งเป็นเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยให้ได้ อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญ อันนี้ก็เลยเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังนิดนึง วันนี้ก็เลยจะไปเยี่ยมท่าน ท่านนิมนต์มาหลายรอบแล้วไม่ได้ไป ก็เลยบอกท่านว่าผมเทศไม่ค่อยได้นะอาจารย์สักสิบนาทีสิบห้านาที กลัวว่ามันจะเสียงาน กลัวว่าจะไม่คุ้มค่ากับการไปการเดินทาง เราบอกโอ้ไม่เป็นไรอาจารย์จรันไม่เป็นไร ขอแต่มาให้เห็นหน้า มาพูดนิดๆหน่อยๆก็ได้ให้ญาติโยมดีใจมาเยี่ยมมาให้กำลังใจกัน อันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งการไปนี้ บางทีมันก็เป็นอะไรที่มีคุณค่ากับความรู้สึกนะ อย่างครูบาอาจารย์มาเยี่ยมเราอย่างเราไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ มาเราก็ดีใจว่าท่านยังแบบเมตตาเรา เราไปลูกศิษย์ลูกหาก็คิดว่าโอ้ยเราก็เมตตา แต่ว่าสุขภาพก็ต้องยอม บางครั้งก็ต้อง พยายามไม่ให้มันมัน เกินไปก็แค่นั้นแหละ พวกเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป ชีวิตเราก็มีหน้าที่นะ จะอยู่วัดก็มีหน้าที่จะไปไหนก็มีหน้าที่ หน้าที่นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเราปฏิบัติธรรม โดยการที่เราไม่รับผิดชอบหน้าที่ตั้งแต่หน้าที่ของชีวิต หรือว่าหน้าที่ในการเป็นอยู่ร่วมกัน หน้าที่ในการที่เราจะต้องแบบ ดูแลกันช่วยเหลือกันไม่เบียดเบียนกัน จนไปถึงการให้อภัยกันให้กำลังใจกัน อันนี้ก็มีคุณค่ามีประโยชน์ เราทั้งหลายจึงต้องทำหน้าที่ หน้าที่ในการที่จะละชั่ว หน้าที่ในการที่เราจะทำดี หน้าที่ในการที่เราจะปล่อยวาง ไม่ต้องเข้าใจอะไรมากก็ได้ไม่ต้องเรียนรู้ศึกษามากก็ได้ เพราะบางครั้งบางทีเวลาเรามันจะไม่พอ ความรู้ความจดจำ หรือว่าสติปัญญาเรามันไม่มาก จะไปเรียนจะไปรู้เหมือนครูบาอาจารย์เหมือนบางคนที่เขาแบบ สามารถที่จะเป็นคนมีความรู้ความสามารถ บางทีเรามันยังไม่ได้ เราก็ทำอะไรที่เราทำได้เนี่ย เอาแค่ว่าแต่ละวันเนี่ย ให้เราละชั่วให้มากๆละชั่วก็คือความโกรธความไม่พออกพอใจความอิจฉาริษยาความน้อยอกน้อยใจ หรือว่าความทุกข์ที่มันมีอยู่ในจิตในใจเราเนี่ย อันนี้เรามันคือความชั่ว มันคือความเศร้าหมอง ที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ ฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยเราก็คิดว่าตนเองเนี่ย มันละได้มากน้อยขนาดไหน ดูที่ตนเองนะไปดูคนอื่นบางทีเราก็เห็นคนอื่น เราก็มีความทุกข์กับคนอื่นเพิ่มเข้ามาอีก เราดูตนเอง ว่าตนเองนี่มีความโลภมีความเห็นแก่ตัว หรือว่ามีความตระหนี่ความยึดมั่นถือมั่นมากไหม ดูตนเองว่าเรามีความโกรธ ความไม่พออกพอใจ ความอิจฉาริษยา ความน้อยอกน้อยใจนี่มากไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ย เราก็ดูว่าเราหลงไหม หน้าที่ในการที่เราจะต้องละ ต้องขัดเกลา ต้องปล่อย ต้องวาง ไม่ให้เราไปยึดมั่นถือมั่นมาก เพราะว่าชีวิตเราก็ต้องจาก ชีวิตเราก็ต้องพลัดพราก แต่ละวันนี่ถ้าเราสามารถที่จะอยู่กับการขัดเกลาตนเอง ความชั่ว ความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความโกรธ ความไม่พออกพอใจ ความหลง ความพอใจ ความยึดมั่นถือมั่น พยายามที่จะไม่ให้เรานี้ เป็นทาส แล้วก็ไม่ให้เราเป็นทุกข์ กับสิ่งเหล่านี้จนเกินไป คือบางครั้งมันยังละได้ไม่หมด แต่เราก็พยายาม พยายามที่จะละสิ่งเหล่านี้ให้ได้ การที่เราจะละให้ได้หมดเลย บางทีมันละไม่ได้ เราก็ทำความดีขึ้นมาสู้กับมัน เราก็มาให้ทาน เราก็มารักษาศีล เราก็มาภาวนา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องต่อสู้ กับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น จากความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าเราให้ทานได้ เรารักษาศีลได้ เราภาวนาได้ ความชั่วเราก็จะลดลงยิ่งขึ้น เพราะมันปิดกั้น ความดีไหลเข้ามา พื้นที่ในจิตใจเราเนี่ย มันก็จะเป็นไล่ความชั่ว ความเศร้าหมอง ถ้าเราละชั่วแล้วเราไม่ทำดีเนี่ย บางทีเรายังไม่แน่นอน บางครั้งความชั่วมันก็เกิดขึ้นได้อีก บางครั้งความชั่วก็แบบ สามารถจะทำได้อีก แต่ถ้าเราละชั่วแล้วเราทำดีให้มากๆ มันก็จะเป็นเครื่องปิดกั้นความชั่วอยู่ในตัว ท่านจึงให้เราให้ทาน ท่านจึงให้เรารักษาศีล ท่านจึงให้เราเนี่ยภาวนา เจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา ถ้าเราสามารถมีสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้เกิดคุณ เกิดประโยชน์ เป็นกุศล จากการละชั่วแล้วกุศลก็จะเกิดขึ้น จากทาน จากศีล จากภาวนา จากนั้นเราก็เจริญไปถึงปัญญา ในการที่เราจะเข้าใจในความจริง รู้จัก รู้จักว่านี่คืออะไร รู้จริง ด้วยความเข้าอกเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นอย่างไร มันจะดับอย่างไร มันมีเหตุมีปัจจัยอย่างไร รู้แจ้งในการที่จะละสิ่งเหล่านั้น หรือว่าสร้างเหตุที่จะละ สร้างเหตุที่จะให้ดี ถ้าเรารู้แจ้งแล้ว ความเข้าอกเข้าใจเหล่านี้ มันก็จะเป็นมรรค คือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง แล้วมันก็จะได้ผล คือความสำเร็จ คือความพ้นทุกข์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เอาประโยชน์นะ ชีวิตเรามันไม่แน่นอนหรอกจะอยู่ได้อีกกี่วันก็ไม่รู้ วันนี้ก็มีงานศพ นะที่วัดที่บ้านในหมู่บ้านกระเผา ก็อายุยังไม่มากเนี่ย เมื่อเช้าก็มาบวชเณร ทำบุญก็ช่วยงานไปสองพัน ถือว่าเอาบุญนะชีวิตคนเราบางครั้งครอบครัวบางทีมันก็ลำบากนะ ค่าอยู่ค่ากินดูแลญาติพี่น้องงานศพนี่บางครั้ง ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเอาซองอย่าไปเอาปัจจัย เวลาโยมเจ้าภาพทำบุญมาถ้าครอบครัวเขาแบบ ลำบากหรือว่าครอบครัวเขาไม่สมบูรณ์ พระคุณเจ้าเนี่ยควรที่จะมีเมตตา ไปให้กำลังใจไปแสดงธรรมไปสวดมติกาบังสกุล ถ้าพอคืนซองได้ก็คืนไปทำบุญได้ก็ทำไป หนึ่งเราก็ได้บุญสองก็ได้ช่วยสงเคราะห์ ครอบครัวผู้วายชนผู้เสียชีวิต บางคนไม่มีก็ไม่มีจริงๆเนี่ยลำบากก็ลำบากจริงๆ ไหนจะเป็นหนี้เป็นสินไหนจะต้องค่าใช้จ่ายจัดการงานศพดูแลต้อนรับ ไหนจะต้องมาทำบุญกับพระ หรือว่าสงเคราะห์ หน่วยงานโน่นนี่อะไรต่างๆฉะนั้นพวกเรานี่เป็นพระนี่ ถ้าเราพอที่จะสงเคราะห์ได้ ทำบุญหรือว่าไม่ได้รับในส่วนปัจจัยเหล่านั้นคืนไป ถ้าเราแบบทำได้ก็จะเป็นบุญของเราด้วยแล้วก็เป็นการช่วยสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจกัน อ้าวก็เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวจะได้เดินทาง ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติที่เราได้บำเพ็ญ เมื่อวานร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์ราวีไปสองหมื่น ทำบุญกับอาจารย์สมภพไปหมื่นหนึ่ง เรามีน้อยเราก็ทำน้อย ตามกำลังของเราแต่ว่าบุญมันไม่น้อยหรอกเพราะว่าการให้การเสียสละมันไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆฉะนั้นขอเราได้อนุโมทนาบุญ ให้เกิดความสุข ในบุญที่เราทำให้เกิดความเจริญในธรรมที่เราได้ละได้สละได้ปล่อยได้วาง ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ